สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เอา วันนี้ก็พามาดู เทรลเลอร์เจ้าคุณปู่ครับ หลังจากที่แต่งหน้าทาสีกันเรียบร้อยครับ ก็ รู้สึกว่าจะ พอใช้ได้ครับ เหลือใส่หมวกเหลือ ตกแต่งเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ โอ้คุณปู่ใน กระบะเทรลเลอร์นี่มาในรูปแบบของสีโกเบครับ สีโกเบโก้ <laughs> ตกแต่งดุมล้อนะครับ นี่ สวยๆมาดูด้านหน้าครับ โอ้ ตอกลายของ อีซูซุครับ เออ พอดูได้ครับผม เอามาฝากเพื่อนๆครับ รูปหน้าไปแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูกันนะครับ หลังจากที่ทำสีใหม่ ก็ มาอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนสีใหม่ครับ เดี๋ยวติดแผ่น สะท้อนแสงนะครับ ก็น่าจะงามอยู่ ยัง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 แต่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ คลาสสิกครับพี่น้อง รุ่นคลาสสิก โอเคครับผม ขอบคุณขอบใจครับ ที่เข้ามาชมครับผม โอ้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ จะมีอะไรเดี๋ยวมาฝากเพื่อนๆได้ดูกัน คลิปตอนต่อไปครับว่า เราจะทำตรงไหนบ้างครับ